สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้จะพามาขุดหญ้าแฝกนะคะ ไปปลูกรอบสระนะคะ ป้องกันดินทรุด เดี๋ยวจะมาขุดค่ะ ขุดแล้วก็จะไปปลูกรอบสระนะคะ ได้แล้วนะคะหญ้าแฝกค่ะ ลืมเอาถุงมือมาแต่ไม่เป็นไรนะคะ ขุดได้ค่ะ กอใหญ่นะคะ โอเคนะคะ ขุดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกรอบสระนะคะ ป้องกันดินพัง ป้องกันสระพังนะ เดี๋ยวเรามาขุดหลุมก่อนนะคะ และทีนี้ขุดได้หญ้าแฝกมาแล้วเดี๋ยวมาขุดหลุมค่ะ ปอดดินแกนแกน ดินแกนค่ะอู้แกน แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกอยู่นะคะ ฝนก็ตกอยู่ เราก็จะขุดหลุมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาหญ้าแฝก ก่อนจะปลูกนะคะ ก็มาตัดหางออกก่อนนะคะ ตัดปลายค่ะ ตัดปลาย แล้วก็จะชอบประมาณนี้นะคะ เราจะมาบีออกค่ะ แล้วก็จับแบ่งแยกนะคะ หน้าฝนนี่ตายยากค่ะหญ้าแฝก ตายยากอยู่แล้วแยกประมาณนี้นะคะ ฉีกออกค่ะ ฉีกออกประมาณนี้ค่ะ เราก็จะปลูกใส่หลุมเลยนะคะ ลงไปที่หลุมที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ป้องกันดินพังนะคะ หลุมนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่หลุมนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ค่ะก็เลยขุด ตัดออกให้สั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อากาศก็6 โมงกว่าแล้วค่ะ ก็ยังปลูกอยู่นะคะ เพราะว่าฝนตกมาก็กลัว ดินไหลลงไป ค่ะ หลุมที่เราขุดไว้แล้วนะคะ หญ้าแฝกนะคะที่ปลูกบริเวณรอบสระนะคะ ป้องกันดินพังค่ะตรงนั้นเราก็จะปลูกลักษณะแบบนี้นะคะ ป้องกันได้นะคะดินไม่พังลงเลยค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะจะปลูกประมาณห่างกันคืบหนึ่งนะคะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม Alexander Farm นะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ ถ้าชอบ Alexander Farm ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ